สวัสดีค่ะ สาวส้มโอช่างโยบุรีรัมย์รถขุดนะคะมื้อนี้มาอัปเดตโคกหนองนาอีกเช่นเคยค่ะ พี่น้องค่ะโคกหนองนาสามสาวนะคะ ตอนนี้เสารั้วกะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ที่พี่น้องเห็นที่เพิ่นขุดเป็นร่องอยู่นี่ก็คือเฮาสิมาวางท่อนะคะ
Wow.
พี่น้องจะมาวางระบบน้ำแล้ว ตอนนี้ช่างกะล้อมลวดหนามแล้วค่ะ พี่น้องเพิ่งล้อมมื้อนี้เพราะว่าเพิ่งเพิ่นก็เพิ่งเฮ็ดแล้วเนาะสองมือช่างเพิ่นไปหว่านข้าวเพิ่นก็เลยบ่ได้มาเฮ็ดให้เฮาที่นี่มื้อนี้เพิ่นกะเอาลวดหนามมาใส่แล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ พี่น้องคะบรรยากาศดีดีร่มเย็นว่อยๆนี่มื้อวานฝนตกพี่น้องเมื่อคืนนี่ล่ะฝนตก แต่ว่าบ่ตกออกมาหน้า แต่ที่นี่น้ำน้ำมาแต่ไสบุนึกมันออกบ่บ่วะน้ำงามงามพี่น้องน้ำใสอย่างดีเลย บัวที่เราปลูกไว้วันนั้นเฮาปลูกเมื่อวันเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ พี่น้องตอนนี้ก็เกิดออกออกรากแล้ว วันนี้เด็กๆก็มาด้วย ระวังล้มนะคะบ่อนี่ก็คือคลองใส่ไก่นะคะ ที่มือนั้นเฮาปลูกบัวลงไปวังมือก้อนนี่ช่างโยเพิ่นก็ได้ลงไปหนูว่าย่านมันเน่าก็เลยว่าลองลงไปเบิ่งว่ามันเกิดบ่ที่นี่เพิ่นลงไปเบิ่งไอ้หัวบัวแล้ว เอาขึ้นมามันเกิดหากอยู่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวอีกจักหน่อยมันก็สิแตกขึ้นมาละค่ะเพราะว่าน้ำมันก็เลิกแน่เนาะน้ำเพิ่นเพิ่นสูบหมองหันน้ำพอดีปล่อยน้ำน้ำมันหลายน้ำบาดาลน่ะพี่น้องเลยก็เลยที่น้ำโซลาร์เซลล์ของเฮาน่ะ ที่นี่ยามกลางเว้นช่างเพิ่นเปิดไหมค่ะมันก็เลยหล่นออกมาบ่อนี่บรรยากาศโดยรวมนะคะ ตอนนี้เกาะกลางน้ำของเฮากะกำลังตีแบบนะคะ พี่น้องพอดีสิเทฐานปูนมือนี้ช่างเพิ่นกะตีแบบแล้ว มื้ออื่นเพิ่นน่าจะเทค่ะ พี่น้องหลังจากที่เทปูนแล้วเฮากะสิเริ่มการก่อสร้างสร้างกระท่อมน้อยนะคะ พี่น้องเอามาไว้ถ้านั่งเล่นนี่ล่ะให้เด็กน้อยเล่นยามมื้อแลงอะไรคะ
วันนี้เรามาชมที่
เดี๋ยวจังไดสิมาอัปเดตให้พี่ให้น้องมึงอีกที่นึงนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามจ้า สวัสดีค่ะ